สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการรับซื้อซื้อขายคีย์บอร์ดเนาะครับ บัดนี้ในกรณีลูกค้าที่อยู่บ้านไกลบ่สามารถมาเบิ่งของได้นั่นนี่ เราอาจจะให้คนที่ขายนี่ถ่ายรูปงามๆส่งให้นะครับ บัดนี้กรณีนี่มันสิมีดีและบ่ดี กรณีดีก็คือคนที่เขาซื่อสัตย์ในการซื้อขายกันอีหลีนี่ เขาจะบ่ตั๋วกันครับพี่น้อง อย่างเช่น ในกรณีที่ผมซื้อขายกับจารย์อ้วมตลอด เบิ่งคีย์บอร์ดนำกันตลอดนี่ เวลาซื้อ เฮาได้รูป กรณีบ่ดี หนึ่งคือสมมุติว่า ได้เครื่องมานี่ เขาจะปิดมุม ปิดมุมที่มันแตกหัก อย่างเช่นตัวนี้เนาะ สิ่งแรก เบิ่งจากรูปเนาะครับ เบิ่งแพดเสียง เบิ่งวอลลุ่มนั่นนี่ ถ่ายมาสามส่วนเนาะ หนึ่ง สอง สาม เออ อันนี้ว่างามแล้ว สำคัญคือเฮาเบิ่งมุม เบิ่งตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบตรงนี้จะเป็นบอก เขาเอิ้นว่าหยังไง จะบ่งบอกถึงความรักษาสภาพ เพราะว่าอีหยังวะติครับ มาเปรียบเทียบกับของเจ้าของ ตัวนี้นี่ผมเล่นมา 6 ปี ย่างเข้า 7 ปีนี่นะฮะ บัดนี้ก็สิว่านี่ ผมรักษาบ่ค่อยเต็มร้อย ครั้งหนึ่งเคยขับรถล้ม ขับรถล้มนะฮะ มันสิมีฮอยแบบนี้ ถลอกครับ มีฮอยถลอกแบบนี้ บัดนี้อีกกรณีหนึ่ง ที่ว่าเบิ่งหม่องนี้สี่มุมนี่ ถ้ามีเคสจังซั่นนะครับ ถ้ามีเคส มันสิเป็นเคสไม้แน่ หรือเคสพลาสติก หรือเหล็กนี่ฮะ กรณีที่เมา คนเล่นเฮาเมา เฮาบ่รู้ตัว เฮาวางมัน วางปุ๊บ ขอบนั่นนี่ไปกระทบกับขอบที่มันเป็นเหล็กเป็นหยัง สามารถบิ่นได้ ก็คืออย่างเช่นของผม แต่กี้ผมใส่แร็ก ก็เบิ่งจากตรงนี้ก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ มันจะเห็นฮอย อันนี้สิเป็นฮอยรถล้มกับฮอยแร็กนิดนิดๆน้อยๆนี่แหละครับ ฮอยขูด ก็บ่ถือว่าหนักหนาสาหัสปานใด ก็อยากบอกว่าพี่น้องเบิ่งทั้งหน้าบ่พอ หนึ่ง สอง สาม บ่พอ ต้องเบิ่งขอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ บัดนี้หม่องนี้งามแล้ว เขาถ่ายมาแล้ว คันเฮาเห็นว่าเฮาโอเคแล้ว บัดนี้จุดซื้อขายจ่ายตังค์ได้ง่ายก็คือข้างล่างครับ อุ้ย ขอโทษ อันเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์
หงายเลยจารย์
ขออนุญาตเด้อครับเด้อ แป๊บนึง อันคอแห้ง
เปิดออกมามีแต่ฮอยลายติ
ก็หยอกๆ บัดนี้เบื้องหน้า ขออนุญาตด้วยครับ เบื้องหน้าเบื้องขอบเรียบร้อยแล้ว เฮามาเบื้องหลัง หลังนี่บางคนถ่ายรูปแต่หน้าให้ บ่ถ่ายขอบให้ นั่นนี่อิหยังก็ซ่าง ตรงหลังยิ่งสำคัญนะครับ ผู้รักษาข้างหลังนี่ก็สำคัญ เวลาเฮาเล่น เฮาก็บ่ว่าแต่เฮาเล่นเพื่อลูกหลานอยากเล่นอยากสานต่อเก็บไว้เป็นมรดก แบบว่าพ่อเคยเอาไปเฮ็ดงาน แม่เคยเอาไปเฮ็ดงาน จนได้เงินหลักหลายพัน หลักหลายหมื่นยันแสน บัดนี้อยากเก็บไว้ซั่วสิฮอดลูกฮอดหลาน บัดนี้ข้างล่างนี่คันสภาพดีก็ยิ่งสำคัญมากครับ ตรงนี้นี่ผมให้เปอร์เซ็นต์นี่ให้ว่า 99% นะครับ
เพราะว่ามีฮอยอันนี้
ฮอยหม่องนี้บ่ถือว่าแตก
จักฮอยหยัง
มันสิเป็นคือจั่งฮอยสอหรือฮอยหยังอะ พี่น้องลองเบิ่ง อันนี้บ่ตั๋วกัน ในกรณีที่รีวิวแล้วก็บ่ตั๋วกันนะครับพี่น้อง รีวิวให้เห็นเลย ในด้านเครื่อง ข้างในนี่จั่งไปเบิ่งคลิปเต็มนะครับ ผมจะรีวิวไว้ให้เบิดแล้วนะครับ บัดนี้ เบิ่งข้างล่าง เบิ่งข้างหลังมันเรียบร้อยแล้ว หน้าเรียบร้อยแล้ว สำคัญคือริมอีกตรงนึงนะครับ ริมนี่สำคัญหม่องใด คนถ่ายมานี่บ่แตกบ่หัก คันเว้าภาษาเซียนพระ ไม่แตกไม่รานครับพี่นะ เพิ่นสิว่านะ บัดนี้ถ่ายมาก็งามเบิดแล้ว ว่าเพิ่นริมเนาะ ริมขาวจากริมเหลืองๆ แต่งให้ขาวก็ได้ บัดนี้ในกรณีที่ผมถ่ายสุดนี่ อยากเว้าให้ฟัง ริมนี่ คือเวลาผ่านกาลเวลาการเล่นนี่ ไปหลายหลายปี ถืกแดด ถืกลม ถืกฝน ถืกหนาว ริมที่มันเคยสภาพ 100% นี่มันก็ลดหย่อนตามธรรมดา ตามธรรมชาติของมันผ่านกาลเวลา มันก็เลยเฮ็ดให้มันกรอบหักบัดนี้ หักปึ๊บ คนดีก็สิบอกแน่ว่า ริมออกเต็ก ออกเต็กนั่นนี่ หรือริมหม่องนั่นหม่องนี่ ซีจีนั่นนี่หักเด้อครับอาจารย์ เพิ่นก็สิเว้าจั่งซี้ บัดนี้ในกรณีที่หักนี่ถือว่าบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยว่าฝากพี่น้องในการซื้อขายนี่ ถามเขา มีริมหักบ่ครับอาจารย์ มีริมหักบ่ครับอ้าย พี่หยังก็เว้ากันไป ว่าแต่อันแบบว่าซื่อสัตย์ต่อกัน คันได้ของดีมันก็เป็นอุ่นใจเฮา เพราะว่าเฮาจ่ายเงิน คนซื้อขายก็ได้ของดีกันไปนะครับ แต่ว่าในโอ มา เรียกอย่าลงด้วยกัน ส่วนสำหรับเครื่องนี้นี่บ่มีแตกบ่มีหักนะครับ ขอบนี่เบิ่งได้ทั้งสี่มุม บ่มีแตกบ่มีบิ่นมีหัก สภาพ 99% นะครับผม ริมบ่มีหัก ริมขาวด้วยนะครับ ของผมนี่ยังติด อันนี้เปลี่ยนใหม่ ตะกี้มันเหลือง อันนี้ถือว่าขาวอยู่นะครับ Roland Juno DS นี่ คันเป็นสภาพ 90 นี่ 20,000 ต้นๆ นี่ยังได้นะครับ แต่คันเป็น 95 ยัน 99 นี่ จะเป็นประมาณราคาที่ผมเคยซื้อขายนี่ 20,000 23,000 ถ้ายิ่งมีเคสมานำนี่จะประมาณ 26,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ที่ทั้งสองฝ่ายจะคุยกันนะครับ คันหนักเกินไปก็ลองต่อยอดราคากันเบิ่ง ลองต่อลองอันนี้กันเบิ่ง คันเป็นในสภาพราคาผ่อนนี่ก็อาจจะมีเพิ่มนิดหน่อยเนาะครับ แม่นบ่ครับอาจารย์บอมคันผ่อนนี่อาจจะขอเพิ่มในการยื้อระยะเวลาในการจ่าย
แม่นครับ
คันเป็นตัวนี้ก็จารย์อ้วมนี่ประเมินเจ้าของเท่าไหร่ครับ คันนี้สองเท่าไหร่บ่
สองกลาง
20,000 กลางนะครับ สำหรับคีย์บอร์ด 99% ต้องว่าย้ำว่า 99 นะครับ บ่แม่นว่า 80 คันเป็นคืออย่างของผมนี่ ริมดีจริง เปลี่ยนใหม่หยังดีจริงอยู่ แต่ว่านี่คืออย่างว่านี่ครับ แค่เศษนิดหน่อยนี่ อันนี้ผมบ่รู้ว่ามีบ่ เอาแค่ตรงนี้หลักๆ นี่ ผมตีให้เจ้าของ บ่ได้ว่ามโนเจ้าของนะครับ ผมตีให้ 90 ด้วยซ้ำ อันนี้คีย์บอร์ดเจ้าของนะครับ 90 คันเว้าดูดีแน่ก็ 92 จังซี้นะครับ แต่สภาพมันสิบ่มีแตก มีหัก มีบิ่น แม้กระทั่งว่าวงจรหรือแบบว่าตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นนี่นี่ยังอยู่ครบ บ่มีจืดมีจางนะครับ เห็นบ่ แผ่นเสียงก็ยังตัวเลขคมชัด ภาพรวมปุ๊บ สิเลือกขายเลือกซื้อคีย์บอร์ดสำคัญทุกขั้นตอน เบิ่งให้ถี่ถ้วนนะครับ กะคลิปนี้กะบ่มีหยังเนาะครับ พี่น้อง ก็เป็นเทคนิคการเลือกคีย์บอร์ดในวันนี้นะครับ กะคันเป็นประโยชน์จั่งใดในการที่ผมถ่ายทอดหรือนำเสนอสิ่งดีๆ ให้เบิ่งนี่ ถ้ามีประโยชน์จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องยูทูบของผมเองก็จะเป็น เอ็ม โสกก้อง keyboard cover นะครับ แล้วก็เพจใหม่ที่สิทำกันซื้อขายกันอีหลีนี่ สิตั้งกับจันอ้วมนะครับ ก็สิตั้งเร็วๆ นี้เนาะครับ จันอ้วมเนาะครับ
ครับผม
ก็ฝากพี่น้องติดตามในเด้อครับผม เอาคลิปนี้มีส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ